โอเคครับ วันนี้ผมจะมาสอนการตัดต่อสาวเสื้อม่วงที่กำลังฮิตอยู่ใน TikTok ตอนนี้ครับ อันดับอันดับแรกเข้าไป Play Store ครับ แล้วก็ เน็ตช้าหน่อย พิมพ์คำว่า น่าจะ KineMaster อะไรเนี่ยแหละครับ KineMaster ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ครับที่ผมค้นหามีอยู่ครับ KineMaster นี่ครับแอปตัวนี้ครับ แอปตัดต่อครับ ง่ายๆทำจากมือถือเลยครับ ตัดต่อจากมือถือไม่ต้องใช้คอมเลยครับ โอเคนะครับ พอดาวน์โหลดมาปุ๊บ กลับมา มันจะอยู่ที่เนี่ยครับ กดเข้าไป เน็ตผมช้าหน่อยครับ พวกโฆษณาแล้วกดข้ามก่อน แล้วก็กดเนี่ยครับ สร้างใหม่เนี่ยครับ กดเข้าไป แล้วเลือกขนาดจอแล้วแต่จะเอาแนวตั้งแนวนอน แต่ผมใช้แนวนอนตัวนี้ครับ แล้วกดต่อไป โอเคครับ อันดับแรกต้องมีที่เราถ่ายวิดีโอกับโหลดไอ้ TikTok มาไว้นะครับ ไอ้ตัวที่ว่าสาวเสื้อม่วงครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะทำของของผมให้ดูนะครับ อ่า นี่ครับไฟล์ไฟล์วิดีโอผมถ่ายไว้ปุ๊บ กดไฟล์วิดีโอเสร็จแล้วก็มาตัวนี้ครับ layer หรือเปล่า ตรงตรงเนี่ยครับบนที่มีรูปถ่ายนะครับ กดตัวนี้ แล้วก็หาไฟล์วิดีโอที่เป็นสาวเสื้อม่วงเนี่ยครับ อันนี้ที่ผมดาวน์โหลดมาครับ กดตกลง ทีนี้ปุ๊บ เราเราได้ไฟล์มาปุ๊บ เราก็แป๊บหนึ่งครับ ผมจะตัดตัดตรงข้างบนของผมก่อน เพราะว่าผมไม่มีคนถ่ายให้ แล้วผมตัดแยกหัวอ่าน ทีนี้เดี๋ยวผมลบก่อน ทำไมหลายอันจัง โอเค ผมได้ประมาณปุ๊บ ผมก็ปรับขนาดให้พอดี แล้วมันจะมีตรงนี้ครับ โครมาคีหรือเปล่านะครับ กดเข้าไปแล้วก็กดตัวเปิดตัวนี้ครับ แล้วก็ปรับความทึบของแสง ปรับเลยนี่ครับ ปรับไป ก็เอานี่ครับ อ้าวแป๊บหนึ่งครับ โคมาคีปุ๊บ อยู่ที่เราปรับนะครับ โอเค แล้วก็กดกลับ แล้วก็เลือกตำแหน่ง ขยาย ใหญ่โตความโตของ ตัว สาวเสื้อม่วง แล้วทีนี้ไฟล์วิดีโอที่เราถ่ายไว้ มันยาวใช่ไหมครับ เราก็ตัดทิ้ง เราก็ตัดทิ้งกดนี่ครับตัด อันดับแรกแยกหัวอ่านก่อนตัวไหนยังไงก็ได้ครับ แล้วก็กดปุ๊บลบไอ้ตรงท้ายๆเนี่ยครับปั๊บ เราก็จะได้ เนี่ยครับอันนี้ผม ทำหยาบๆนะครับ ทำหยาบๆให้ดูลองแต่ว่าคนที่ปรับอะไรอีกได้อยู่ครับ ก็ประมาณนี้ครับอันนี้ผมทำให้ดูเฉยครับไม่ได้ปรับขนาดอะไรให้เท่าความจริงต้องปรับตัว สาวเสื้อม่วงให้ตรง หรือว่าอะไรยังไงครับ มันง่ายๆนี่ครับ แล้วก็ กด ออกตรงปุ่มนี้ครับปุ๊บ แล้วมันจะมี export อะไรเนี่ยครับกดเข้าไป อันนี้กดข้าม เนี่ยครับรอมันกำลังนี่ครับ รอมันโหลดพอถ้ามันโหลดเสร็จปุ๊บ อันนี้นี่ผมจะไม่โหลดนะครับพอมันโหลดเสร็จปุ๊บแล้วมันจะอยู่ในคลังรูปภาพของเราเลยครับอันนี้ก็กดออกออกแล้วเรากดแชร์ไปได้เลยครับง่ายๆครับนี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวลองทำกันดูครับทำจากโทรศัพท์นี่แหละครับ ขอบคุณมากครับ ลองทำกันดูนะครับ